สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมารีวิวกล้วยไม้ใหม่นะครับ หนวดพรามดอยลำดำ เพิ่งมาใหม่นะครับ สวยสดงดงาม หนวดพรามชนิดนี้มันจะอยู่บนดอยสูงนะคุณผู้ชม ไม่ใช่หนวดพรามธรรมดานะครับ พวกนี้จะอยู่บนดอยสูง จะออกดอกช่วงนี้นะครับ ประมาณเดือนตุลาพฤศจิกา แต่ว่าชุดนี้น่าจะร่วงหมดแล้วคุณผู้ชม เราเจอกันช้าไป ดอกเริ่มร่วงหมดแล้วครับ ก้านดอกก็เริ่มเป็นสีส้มแล้วเนาะ เหลือแต่ก้านแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้เห็นดอกละ จะได้ชมอีกทีก็คงจะเป็นปีหน้านะครับ เจอกันอีกทีปีหน้า กล้วยไม้ป่าปีละครั้งนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นแซมมะลิเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปหนวดพรามตัวนี้ให้ดูนะครับ ว่าดอกมันสวยขนาดไหน ดอกจะออกเป็นสี ข้างในเป็นสีม่วงนะครับ ข้างนอกจะออกเป็นสีชมพู ดอกค่อนข้างใหญ่นะคุณผู้ชม 1 ช่อดอกก็สามารถให้ดอกได้ถึง 10 ดอกนี่นะครับ ก้านดอกเก่า เป็นกล้วยไม้หายากนะคุณผู้ชม ไม่ค่อยมีนะครับ 180 บาท ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเอื้องแซะมะลิ แซะมะลิก็เป็นพืชหายากนะใกล้จะออกดอกแล้วนะครับ มัดละ 180 บาทเหมือนกัน ดอกออกเป็นสีขาวเกสรข้างในก็จะเป็นสีเหลือง ดอกมีกลิ่นหอมนะครับ มัดละ 180 บาทนะครับ ค่าส่งยังไม่รวมนะครับ 1ต้นก็1มัดก็จะได้ประมาณนี้ครับ 10 ต้น 10 กว่าต้นนะ สวยใช้ได้อยู่นะครับ ดอกใกล้จะออกแล้วนะครับ ช่วงปีใหม่นี้เนาะ ปีใหม่นี้ออกดอกแน่นอน ส่วนมากจะออกต้นเก่านะครับ ต้นที่เป็นต้นเก่าจะให้ดอกมากกว่าต้นใหม่ที่เป็นสีเขียวเนาะ ต้นใหม่สีเขียวนี้จะยังไม่ออกนะผมว่า ติดเม็ดมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะครับ การปลูกกล้วยไม้สไตล์ของผมนะครับ วิธีการปรนนิบัติ <laughs> ปรนนิบัติไม้ที่เข้าบ้านมาใหม่นะครับ เราควรจะทำอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะปลูกใส่สแฟกนัมมอสนะครับ แล้วก็แขวนใส่ไม้ไว้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาแช่มอสกันก่อนนะครับ มอสตัวนี้มันก็จะมี คุณสมบัติอมความชื้นนะครับเนาะ จะทำให้ กล้วยไม้ที่เราปลูก รากมีความชุ่มชื้นคุณผู้ชมก่อนใช้เราก็แช่น้ำไว้นะครับ แช่แบบ พอที่จะใช้ปลูกก็พอคุณผู้ชมประมาณนี้นะครับ แช่ไว้ให้เขา อมน้ำนะ เดี๋ยวให้เขาฟูตัวดีขึ้นแล้วก็ เราค่อยเอามาใช้นะครับ แช่ไว้สักแป๊บหนึ่ง10 นาที 15 นาทีครับ มาเรามาเริ่มกัน ก่อนอื่นเราก็ตัดรากก่อนนะครับ ตัดแต่งรากให้เรียบร้อย กล้วยไม้ป่ามันก็จะประมาณนี้นะครับเนาะรากขาดบ้าง ฝ่อบ้าง อันไหนที่มันแห้งๆเราก็ ตัดออกได้เลยนะครับ ตรงไหนที่มันขาดๆแล้วก็ เล็มออกนิดนึง อันที่มันเหลืองๆแล้วก็ตัดออกได้เลยนะครับแต่ชุดนี้ค่อนข้างสดอยู่นะคุณผู้ชม ใบมันก็มีหักมีแตกบ้างนะครับ อันไหนที่มัน เสีย ตัดออกให้หมดเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเขาแตกออกมาใหม่ นี่ครับรากแบบนี้ก็ไม่สามารถ หาอาหารได้แล้วเนาะ เปลือกมันถูกลอกไปหมดแล้ว แล้วก็ตัดส่วนตรงนี้เลย เหลือที่อวบๆไว้นะครับ หรือดูอันไหนที่มันดูช้ำๆแล้วก็ตัดออกเลยคุณผู้ชม ก้านดอกที่มัน ร่วงแล้วเราก็ตัดทิ้งเลยครับ เพื่อความสวยงาม นี่ครับ เล็มออกเลย เดี๋ยวเขาก็แตกออกมาใหม่คุณผู้ชม อันนี้ติดฝักด้วยนะครับ หนึ่งมัดก็จะได้ประมาณนี้ครับ 5-6 ต้น หลายท่านที่ซื้อไปก็ทำตามวิดีโอผมได้เลยนะครับตัดแต่งรากออกนี่คุณผู้ชมก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมีตัวช่วยนะครับ ตัวช่วยให้กล้วยไม้เราดู สดใสแล้วก็ฟื้นตัวไวขึ้นคุณผู้ชม มาพักไว้ เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำกันนะครับ น้ำวิเศษ ประมาณขันหนึ่งประมาณลิตรหนึ่งนะครับ แล้วผมก็จะใส่อันนี้ลงไป Extra Power ตัวนี้จะช่วยให้ กล้วยไม้เรา สดชื่นขึ้นนะครับ ใส่แค่หยดเดียวนะ เป็นปุ๋ยแบบเข้มข้นนะครับ โอ้ยใส่ไปสัก2หยด แกว่งนิดนึง วันนี้มีเสียงเพลงฟังด้วยนะครับ เครื่องกระจายเสียงของหมู่บ้านครับ <laughs> มีเสียงเพลงฟังด้วย แล้วผมก็จะใส่ตัวนี้ไปด้วยนะครับ น้ำยาเร่งราก B1 ใส่ไปแค่ นิดๆคุณผู้ชม ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เยอะไปแล้วเนี่ย แค่นี้นะครับ แกว่งๆนิดนึง แล้วเราก็เอากล้วยไม้เราแช่ลงไป แบบนี้นะครับ อย่าแช่นานนะครับ 10 ถึง 15 นาที หลายท่านแช่ ครึ่งวัน <laughs> หรือ 1 คืนไม่ได้นะครับ เราแช่ไว้ประมาณนี้ 15 นาทีถึง 10 นาทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแซะมะลินะ หลายท่านที่ซื้อไปก็ทำตามผมได้เลย ตัดเล็มรากที่แห้งๆออกนะครับ ใบไหนที่มันดูเหลืองๆ ดูช้ำๆก็เด็ดออกเลยครับ เสร็จแล้วเราก็จุ่มไป Power Extra จะช่วยให้กล้วยไม้เราสดชื่นขึ้นนะครับ กล้วยไม้ที่เฉาๆ เนี่ยอันนี้หักละ ตัดออกเลยนะครับ นี่จุ่มไว้แบบนี้ครับ สักประมาณ 15 นาที 10 นาที ต้นไหนที่มันดูหักๆนะครับ ดูช้ำๆ เด็ดออกเลยคุณผู้ชม พวกนี้มันเป็นธรรมชาติของกล้วยไม้ป่านะครับเนาะ เพราะว่าถูกตัดมาถูกเก็บมา จุ่มไว้เลยครับ ฝนตกบ้างไหมครับบ้านผมฝนไม่ตกเลยนะ หลายวันแล้ว มีตกเช้าๆนิดๆเองครับปล่อยๆ แค่ถนนเปียก น่าจะตกตอนกลางคืนแหละแต่ว่า ผมไม่เห็น คือตื่นเช้ามาคือเปียกหมดแล้ว นี่นะครับแล้วก็แช่ไว้แบบนี้เลย แช่รากน้องไว้ 10-15 นาทีนะครับท่านผู้ชมอย่าแช่นานกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลย อันนี้ผมจะปลูกใส่แผ่นไม้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างการปลูก ปีที่แล้วมาให้คุณผู้ชมได้ดู ว่ารากก็เกาะดีใช้เครื่องปลูกก็เป็นเนี่ยครับสแฟกนัมมอส แช่น้ำแบบนี้เนาะ เรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวเอามอสขึ้นน้ำก่อนนะครับ บีบเอาน้ำออกให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็มาขี้ พวกนี้มันจะอมน้ำเยอะเราไม่ควรที่จะใส่เยอะนะครับเนาะสแฟกนัมมอสหรือจะใช้เป็นกาบมะพร้าวก็ได้นะครับบ้านใครไม่มีสแฟกนัมมอสก็ ใช้กาบมะพร้าวก็ได้นะครับ หรือจะเป็นรากกระเช้าสีดาก็ได้นี่ครับเอาลองไว้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาต้นกล้วยไม้มาแปะวันนี้ผมจะปลูกหนวดพรามให้ดูนะครับ จับรวมขึ้นเป็นกอแบบนี้ แล้วเราก็ใช้มอส ปกตรงรากเขานะครับ จับให้เขาต้นตั้งขึ้น แล้วเราก็ใส่ โปะลงไปแบบนี้ แค่นี้ครับ แล้วเราก็ใช้ ลวด มัด อ๋อพรุ่งนี้เป็นวันครบรอบ การสวรรคตของรัชกาลที่ 9 13 ตุลาเนาะ นี่ครับเราก็มัดแบบนี้
ชาจ๋านะครับพ่อพี่น้อง
นี่ครับท่านผู้ชม
ทุกหลังคาเรือนเลยนะครับ
ปลูกแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาไปแขวนได้เลย ปุ๋ยเม็ดอย่าเพิ่งใส่นะครับแนะนำใช้เป็นปุ๋ยน้ำก่อน ปุ๋ยน้ำเราก็สามารถผสมน้ำฟอกกี้ ฉีดได้เลยใช้ตัวนี้นะครับผสมด้วยก็ได้ แล้วก็ใช้ ตัวนี้ด้วยนะครับผสม ด้วยกันแล้วก็ฉีดพ่น 7 วัน 1 ครั้ง อันนี้ก็ใช้ได้ทุกชนิดเลยนะครับพืชไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวหรือว่าดอกไม้ต้นไม้หรือว่ากล้วยไม้ใช้ดีนะครับ ลองดู 290 บาทนะค่าส่งรวมแล้วนะครับส่งฟรี สนใจอะไรก็โทรมาได้นะครับ 0882721656 โอเคนะครับวิดีโอนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเอากล้วยไม้ไปแขวนก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ